ครับตอนนี้ผม ได้มายืนอยู่บนกองดินนะฮะเป็น จุดที่ดินของการขุดลอกหนองเล็งซ้ายครับเพื่อจะพยายามขึ้นมา มุมสูงนะฮะคาดหวังไว้ว่า พื้นที่ป่าไข่ที่โดนไฟไหม้ไว้อย่างชัดเจนห้องนะฮะแต่ตอนนี้ก็ได้มาดู จุดนี้ก็เห็น พื้นที่ที่ป่าไข่ถูกไฟไหม้อยู่นะฮะ ตอนนี้นี่เรื่องของการขุดลอกหนองเล็งซ้ายก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับในเรื่องของการ ขุดคันดินที่เป็นคันทางลำเลียงดิน ทาง ไว้ ขุดเอาดิน ที่เป็นคันออกคือเขตห้ามล่าแล้วนะฮะ สูง บัง ทัดตั้งในป่าไข่ แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ป่าไข่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ไป เดิน สำรวจเส้นทางการขุด คลอง น้ำเพื่อเป็นแนวกันไฟในป่าไข่นะ บล็อกบ่ให้ไฟมันลามเข้าไปในใจกลางป่าไข่มันฮือมากกว่านี้ ก็ ถือว่าภารกิจก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะที่เหลือก็คือเป็นการประเมินของทาง ทีมขุดนะฮะว่าจะใจรถแบ็คโฮเข้าไป ขุดได้ตามแผนที่วางไว้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็มุมนี้ที่ผมได้ขึ้นมาอยู่ตรงบนนี่ก็สังเกตดูแล้วก็เห็นกลุ่มควันขึ้นเป็นจุดจุดอยู่นะฮะยัง ที่เขาสังเกตตอนนี้ครับจุดนี้ก็ยังมีควันไฟ ขึ้นอยู่แสดงว่าไฟยังไม่ดับเตือนนะฮะ แล้วก็ถ้าผมซูมมาใกล้ๆแบบนี้นะฮะ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาล ยอด ใบไม้ต้นไคร้ที่มันถูกไฟไหม้ไปก็เป็นสีน้ำตาลครับ ส่วนสีเขียวนั่นคือเป็นพื้นที่ที่ยังบ่โดนไหม้เตี่ย ก็ถือว่าเป็น เหตุการณ์ ที่ตอนนี้ ทางเขตห้ามล่าก็พยายามจะรับมืออยู่ในเรื่องของการ ผจญเพลิงนะฮะ เดี๋ยวเขาจะไป ดูตั้งไหนกันครับว่าแผนการขุด คลองขุดห้องเป็นแนวกันไฟนั่นจะทำได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ จะไปดูตอนนี้รถแบ็คโฮมันคงจะลงไป ในพื้นที่ละน่าจะขุดได้เยอะละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมตอนนี้ผม จะลงไปสำรวจดูด้านล่างก่อน มาอัปเดตต่อครับช่วงบ่ายหลังจากที่พักกินข้าวแล้วก็ มีแฮงสักหน่อยเดี๋ยวจะลองเดินไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันสักหน่อยครับ ผมยืนจุดนี้ผมมองเห็นรถแบ็คโฮ นิดหน่อยแต่ผม จะกำลังจะซูมไปให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เห็นหรือเปล่านะฮะ เนี่ย เห็นปลาย รถแบ็คโฮอยู่ ซูมหันไกลๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะหันหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปจุดนั่นกันครับ